إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในในซูเราะห์อัลฮุจุเราะห์อายะห์ที่เก้าว่าแท้จริงอัลลอฮฺทรงรักใคร่บรรดาผู้ให้ความเที่ยงธรรม สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นการขัดกับความเที่ยงธรรมนะครับและมันได้แพร่ระบาดในสังคมของเราทุกวันนี้นะครับและนั้นมันนั้นเองเป็นหนึ่งในบาปใหญ่นะครับ สิ่งเหล่านั้นคือดอกเบี้ยนะครับหรือภาษาอาหรับเรียกว่าอัลริบะนะครับผม อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองเจ็ดห้าว่าและอัลลอฮ์ทรงอนุมัติการซื้อขายและทรงห้ามริบะคือดอกเบี้ย ไม่เพียงไม่เพียงแค่อิสลามเท่านั้นที่ได้ห้ามระบบดอกเบี้ย แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในทุกศาสนาที่เป็นศาสนาแห่งฟากฟ้า คือศาสนาที่มีคัมภีร์จากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งรวมอยู่ซึ่งรวมศาสนายูดาห์ของยิวศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม นะครับสาเหตุที่มันเป็นที่ต้องห้ามก็เพราะว่ามันเนี่ยเป็นแฝงไปด้วยความเสียหายที่ใหญ่หลวงมันเป็นเหตุของการเป็นศัตรูระหว่างมนุษย์ มันนำไปสู่การงอกเงยของทรัพย์สินผ่านการขูดรีดจากทรัพย์สินของคนจน มันเป็นการอาธรรมต่อผู้ที่มีความจำเป็น ทำให้คนรวยกดขี่คนยากจน ปิดหนทางของการบริจาคและทำดีต่อผู้อื่น และทำลายความรู้สึกเมตตาสงสารต่อเพื่อนมนุษย์ครับ โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ไม่เพียงแค่ศาสนานะครับที่ได้ห้ามในเรื่องนี้นะครับ แม้แต่นักปรัชญาเมธีปรัชญาเมธีคนสำคัญของโลกนะครับ นักปรัชญาเมธีชาวกรีกสองท่านนะครับที่ได้กล่าวนะครับว่าสิ่ง ความเลวร้ายของระบบดอกเบี้ยเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีด้วยกันสองท่านนะครับผมท่านแรกก็คือท่านอริสโตเติลนะครับอริสโตเติลได้กล่าวว่า ไม่มีอะไรจริงไปมากกว่าคำพูดที่ว่าดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่น่าเกลียด เพราะมันสร้างเงินจากเงินนะครับ ท่านที่สองครับเพลโตครับเพลโตได้กล่าวว่าไม่อนุญาตให้ใครให้ใครให้เงินแก่พี่น้องของเขายืมโดย ยืมโดยคิดดอกเบี้ย โอพี่น้องที่ผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ดอกเบี้ยนะครับนี้เป็นบาปใหญ่นะครับเป็นความผิดอันใหญ่หลวงนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประกาศสงครามนะครับใครก็ตามที่ยุ่งเกี่ยวนะครับในการกินดอกเบี้ยนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับในเรื่องนี้นะครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้าว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดและจงละเว้นดอกเบี้ยที่ยังเหลืออยู่เสียหากเสียหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาและถ้าหากพวกเจ้าไม่ปฏิบัติตามก็พึงรับรู้ถึงสงครามจากอัลลอฮ์และศาสนทูตของพระองค์ และหากพวกเจ้าสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวสำหรับพวกเจ้าก็คือต้นทุนแห่งทรัพย์ของพวกเจ้า โดยที่พวกเจ้าจะได้ไม่อาธรรมและไม่ถูกอาธรรมนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประกาศสงครามเลยนะครับเนื่องจากมันนะครับเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากนะครับดอกเบี้ยนะครับมันทำให้นะครับคนที่ต้องการเงินนะครับต้องการเงินนะครับ เดือดร้อนนะครับหลายคนมากแล้วนะครับที่เดือดร้อนกับมันนะครับ เกิดคดีมากมายแล้วนะครับด้วยเหตุเรื่องนี้ด้วยนะครับ คดีไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมนะครับล้มละลายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับล้วนผลผลพวงจากมันทั้งสิ้นนะครับ และอะไรบ้างนะครับที่ศาสนาเรานะครับได้ห้ามเราจะยุ่งกับระบบนี้นะครับ มีหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปันได้ปันนามนะครับสี่คนนะครับที่ยุ่งเกี่ยวกับระบบนี้นะครับนั่นคือหนึ่งคือหนึ่งคือผู้ที่กินริบะเองนะครับสองผู้ที่ให้กินนะครับสามผู้ที่บันทึกสี่ผู้ที่เป็นพยานนะครับและท่านกล่าวว่าพวกเขาอยู่ฐานะที่เท่าเทียมกันนะครับในเรื่องของบาปนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของผลกระทบนะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับเศรษฐกิจของเรานะครับแน่นอนนะครับเศรษฐกิจโลกปัจจุบันนะครับเทรนอันดับหนึ่งของเศรษฐกิจนี้ก็คือไม่พ้นจากระบบทุนนิยมนะครับและหัวใจของทุนนิยมเนี่ยก็คือดอกเบี้ยนะครับแต่ตรงกันข้ามนะครับในเศรษฐกิจของอัลอิสลามนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนำมานะครับสู่มนุษย์ประชาชาตินั่นคือเศรษฐกิจ ของอิสลามนะครับซึ่งหัวใจของเศรษฐกิจอิสลามเนี่ยนะครับก็คือการซะกาตนะครับการบริจาคนะครับ ถ้าเรามาย้อนดูรากศัพท์ภาษาอาหรับนะครับระหว่างคำว่าริยะไอริบะหรือดอกเบี้ยและก็ซะกาตนะครับทั้งสองคำนี้นะครับมีความหมายว่าเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนนะครับแต่ต่างกับคำว่าซะกาตนะครับซะกาตนี่มีความหมายอีกนัยยะหนึ่งก็คือความสิริมงคลนะครับดังนั้นแล้วนะครับผู้ใดที่ซะกาตนะครับถึงแม้เขาณตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องเสี่ยงตังค์นะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนั้นตอบแทนมากกว่านะครับเพราะอัลลอฮ์ยืนยันว่าใครก็ตามนะครับที่บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์นะครับมันเปรียบเสมือนว่าเมล็ดหนึ่งนะครับเมล็ดนั้นเนี่ยได้เจริญงอกงามออกมาเป็นเจ็ดรวงนะครับและในแต่ละรวงเนี่ยก็มีหนึ่งร้อยเมล็ดนะครับนั่นเท่ากับว่าเขาซะกาตหรือว่าบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์หนึ่งอันนะครับเขาจะได้รับเจ็ดสิบความดีตอบแทนนะครับและซะกาตนี่เองนะครับเป็นการฝากตังนะครับกับพระผู้เป็นเจ้าของเขานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เรื่องดอกเบี้ยกับซะกาตเนี่ยอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้นะครับและเปรียบเทียบมันนะครับในอัลกุรอานนะครับไว้สองจุดด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ซูเราะห์อัลรุมอายะห์ที่สี่สิบเก้าว่า อายะห์ที่สามสิบเก้าว่าและสิ่งที่พวกเจ้าจ่ายออกไปจากทรัพย์สินคือดอกเบี้ยเพื่อให้มันเพิ่มพูนในทรัพย์สินของมนุษย์ มันจะไม่เพิ่มพูนณที่อัลลอฮ์ และสิ่งที่พวกเจ้าจ่ายไปซะกาตโดยพวกเจ้าปรารถนาพบพระพักตร์ของอัลลอฮ์ชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือผู้ได้รับการตอบแทนอย่างทวีคูณนะครับและอีกอายะห์อายะห์หนึ่งนะครับถูกกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่สองเจ็ดหกว่า อัลลอฮ์จะทรงให้ดอกเบี้ยลดน้อยลงและหมดความจำเริญ และจะทรงให้บาดาลที่เพิ่มที่เป็นทานเพิ่มพูนขึ้นและอัลลอฮ์นั้นไม่ชอบผู้เนรคุณผู้กระทำบาปทุกคนนะครับนี่อ่านี่เป็นคำยืนยันจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรามาสามารถเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบสังคมปัจจุบันนะครับแน่นอนนะครับ พี่น้องทุกท่านควรทราบว่าปัญหาเศรษฐกิจโลกนะครับไม่ว่าจะเกิดในที่ไทยเองนะครับเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับหรือว่าเกิดที่ทั่วโลกในทุกวันนี้นะครับไม่ว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับวิกฤตเศรษฐกิจที่กรีซนะครับท่านลองคิดดูว่านะครับต้นตอของทางเศรษฐกิจเนี่ยมาจากไหนครับผมพอคุตบะห์แรกผมขอฝากเพียงสั้นๆแค่นี้นะครับนะฟะอานิลลาฮุวะอียากุมวะบิฮะดีกิตาบิฮิอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮิลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินคุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين มันมีปัญหานะครับในสังคมของเราทุกวันนะครับว่าเรานี้เนี่ยสามารถนะครับ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นเศรษฐกิจทุนนิยมนะครับซึ่งมันมีระบบดอกเบี้ยเกี่ยวข้องอยู่ในสังคมเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับนั้นถามว่าสำหรับเรานี้เป็นผู้ศรัทธานี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกรรมนะครับไม่ว่าเป็นการฝากตังค์นะครับหรือว่าโอนตังค์นะครับในธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารที่อิสลามได้หรือเปล่านะครับ โดยเหตุนี้ผู้รู้ได้ให้คำตอบว่าถ้ามีธนาคารอิสลามนะครับจำเป็นมุสลิมนะครับต้องไปฝากในธนาคารเหล่านั้นนะครับแต่เนื่องจากว่าถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับที่ไม่สามารถใช้บริการของธนาคารอิสลามได้นะครับหรือว่าธนาคารที่ใช้บทบัญญัติของศาสนานะครับก็อนุโลมนะครับให้ให้ผู้ศรัทธาเนี่ยสามารถฝากตังนะครับหรือว่าโอนตังเกี่ยวกับธนาคารเหล่านี้ได้นะครับแต่นะครับแต่ คนเหล่านี้ห้ามรับนะครับในสิ่งที่เป็นของต้องห้ามก็คือดอกเบี้ยนะครับ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราฝากตังนะครับแล้วมีดอกเบี้ยเข้ามานะครับ สำหรับเราแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับในทางที่นี้ผู้รู้ได้ให้คำตอบว่าเราสามารถเอาเงินนี้เนี่ยไปบริจาคในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนนะครับสร้างโรงพยาบาลนะครับสร้างเสาไฟฟ้าหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับแต่ไม่ควรที่จะบริจาคในสิ่งที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับศาสนานะครับเช่นมัสยิดนะครับในศาสนาอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ไม่อนุญาตนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการบริจาคที่บริจาคให้กับคนที่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้รับเงินก้อนนี้จะทำให้เขาเสียชีวิตได้นะครับเช่นบริจาคให้สถาบันที่ทำงานเกี่ยวกับการรักษามะเร็งอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ต้องคำนึงถึงเสมอว่าเงินที่บริจาคที่เราได้จากดอกเบี้ยเนี่ย เราไม่สามารถได้รับผลบุญจากมันนะครับและก็ไม่ถือว่าเป็นการบริจาคในบทบัญญัติศาสนาด้วยนะครับแค่เพียงแต่ว่าเรากำจัดสิ่งนี้ให้สะอาดเท่านั้นเองนะครับ และอีกอีกเหตุหนึ่งที่ศาสนาอนุโลมให้ก็คือให้ดอกเบี้ยที่เราอาจจะได้นะครับก็คือไปให้กับ เป็นการให้แก่คนมุสลิมนะครับที่ติดหนี้นะครับซึ่งไม่มีเงินที่ ใช้หนี้นะครับเงินมุสลิมที่กู้เงินในระบบดอกเบี้ยนะครับโดยข้อแม้ที่จะให้คนคนนั้นนี่คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องกลับเนื้อกลับตัวว่าต่อไปนี้เนี่ยเขาจะไม่กู้เงินจากธนาคารเหล่านี้อีกแล้วนะครับ สามารถให้การทำได้เช่นกันนะครับ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأرض اللهم عن الأربعة الخلفاء أئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأن معهم بمنك وكرمك وعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا واغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة. ربنا أقيموا الصلاة.